สวัสดีจ้า ลูกชายซื้อส้มตำเมื่อวานนี่โอ้ยบ่ได้เรื่องเฮาต้องมาปรุงเอาใหม่เสียดายตังค์เนาะค่ะเนาะอืมสิบเจ็ดปอนด์ว่าซั่นว่ามื้อนี้บ่เป็นตาเด้อค่ะเด้อมืดอึมครึมอืมมืดอีกแล้ว ตอนมาจากพุ่นกะนี่เฮามาใส่น้ำบักขาม ใส่อันอหย่างก็มะเขือเทศนี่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 สิว่าจะต้อยตัวนี่ส้มตำถาดเอดเลดนี่สิบเจ็ดปอนด์นี่จะต่อยมายั่วใหม่นี่โอ้ยบ่เป็นตา เออ อืมกินกากหมูให้หยังบัว คือสิบ่มีครกเบิ่งทรงอืม เอาไปคั่วคั่วใส่ ลูกชายซื้อมาจากลอนดอนเมื่อวานนี่ อืมบ่จริงหรอกจ้ะมายั่วใหม่จะต่อยกินนะว่าเส้นคือจังทรงแข็งๆเนาะอืมส่วนแข็งกึกซึกโอ้ยแม่ เขาบ่มีครกเลยป่ะ อืม เขาอันบ่มีครกเขาเฮ็ดจังใดล่ะลูกอืมเขาโคเลเอาว่าซั่นอืมโคเลคือจังเฮ็ดยำล่ะแม่ว่าซั่นโอ้ยมันสิถึงว่าจะต่อยกินเส้นแข็งแข็งเมื่อวานนี่นี่จะต่อยก็จะมายั่วใหม่เด้ใส่บักนาวชิ้นเดียวนี่ อันเบิ่งบักสไลด์บักนาวก็ยังบ่เข้าตาแล้วจ้ะสไลด์บักนาวเอาฮอดอันอิหยังก็ใส่บักนาวเขาต้องสไลด์ข้างๆเนาะอืม เออ นี่จะต่อกับมาใส่น้ำบักขามใส่บักนาวใส่ผงนัวเฮาใหม่ผงนัวจักสิใส่บ่ใส่เออปลาแหลมปลาแหลมอืมนี่จะต่อยใส่น้ำบักขาม แล้วก็ใส่น้ำปลาน้ำปลาร้าคุณใหม่ไปอืมใหม่พี่ล้มพรเท่านี้ล่ะ มีฮอดน้ำขายพุ่นเด้อในต่างประเทศจ้ะน้ำปลาพ่อใหม่อืมอืมแพงอยู่จ้ะขวดหนึงก็ประมาณจักเกือบสองร้อยบ้านเฮาสามขวดร้อยเนาะอืมน้ำน้ำปลาร้าไม้พี่ลมพร อืมใส่เบิ่งเด้อบ่ตัวดอกนี่ คุณใหม่เห็นบ่นี่พ่อใหญ่ใหม่นี่ ไม้พี่ลมพรเนี่ยซื้อมาสองขวดนี่ อืมน้ำปลาคุณใหม่พ่อใหญ่ใหม่พี่ลมพรนี่ล่ะอืมเพิ่นว่าขึ้นซื้อได้น้ำปลาเพิ่นหัวตะเห็นได้แต่เขาเอาหัวตะมาขายเขาก็บอกว่าเพิ่งเพิ่งออเดอร์มาเขาก็บอกอยู่ ถามเขาแต่ก่อน I no see ว่าซั่นว่า no see น่ะเพิ่งเพิ่งเพิ่งเอามา อืมออเดอร์ใหม่ว่าซั่นว่าอีเด้อจ้ะเด้อน้ำปลาพ่อใหญ่ใหม่พี่ลมพรใส่คือสินัวเออบ่ได้เลี้ยงอันซื้อมาจากลอนดอนเสียดายบ่ทิ้งดอกจ้านี่น้ำปลาพ่อใหญ่ใหม่ย่อไปย่อหลายมันสิเค็มเนาะลองเบิ่งก่อนว่าน้ำปลาพ่อใหญ่ใหม่นี่สุดยอดเด้อืมโฆษณาให้เด้อพ่อใหญ่ใหม่เด้อมาซื้อโฆษณายายต้อยแน่ใหม่พี่ลมพรยายต้อยอยู่ประเทศอังกฤษมาซื้อโฆษณายายต้อยแน่ตำส้มตำนี่ตำส้มตำเด้อค่ะเด้ออืม โอ้ยใส่น้ำปลาพะยายใหม่ไปแล้วก็นัวอืม นัวเขาก็ เดี๋ยวผงนัวเข้าไปจักหน่อย อันผสมเขาก็ใส่บักนาวเข้าไปจักหน่อยนี่ขนาด ส้มตำข้างคืนได้นี่ เขาต้องมายั่วใหม่ข้าสั่นว้ายบ่ได้เรื่องอืม แข็งปิดลิดอืม คือสิบ่มีผงชูรสใส่เบิ่งทรงอืมลอนดอนมีครบทุกอย่างแล้วค่ะเด้อแต่ว่าสิตำบ่เป็นเองล่ะเบิ่งทรงอืม ส้มตำก็บ่ตำเด้ เฮ้ยกินเมื่อวานน่ะ อันเส้นส้มตำกับเส้นแครอทแข็งกึกสึกอยู่ อืมตำนี่มันต้องอ่อนเอเล่เนาะส้มตำอืม แข็งปัดเขากินเออ นี่ใส่น้ำปลาคุณใหม่พี่ล้มพรไปเด้อพ่อใหญ่ใหม่มาซื้อโฆษณาข่อยเด้อ อืมอืม แซ่บแซ่บพ่อใหญ่ใหม่ เออเดี๋ยวเขาจะไปเอาอันบักน้ำมาใส่จักหน่อยก่อน อืม ลืมปาดบักเขือใส่ บักเขือไข่เต่า อืมลูกชายซื้อมาเมื่อวานนี่ หั่นจักหน่วยสองหน่วยเนาะหึนหึนอืม หั่นบักเขือไข่เต่าลงไปจักหน่อย วันนี้เอาบักน้ำมาใส่จักหน่อย อืมหั่นบักเขือไข่เต่าลงไปจักหน่อย อ่ากันแซ่บเนาะอืม บ่ทิ้งดอกจากแพง สิบเจ็ดปอนด์กับพันกว่าบาทอะครกหนึ่งอืมบ่สมราคาเนาะ เออเพิ่นเป็นคนนั่นเวียงจันทน์เด้อค่ะเด้อเพิ่นเฮ็ดอ่ะ บ่เป็นคนไทยเฮาคนไทยก็แม่มีร้านเดียวว่าซั่นว่ามีร้านเดียว โอ้ยจะไปซื้ออีกเด้อลูกเออ เออซื้อบักฮุงมาให้แม่ซื้อๆก็ได้แม่สิตำกินเองว่าซั่นดอกบอกลูกชาย ซื้อมะละกอมาแล้วแม่จะตำกินเองอืม หนาวใส่จักหน่อย จะต้องต้องมายั่วใส่อันกระเทียมอีกอืมกระเทียมกับบ่ใส่เอออันนี่อย่างก็ อันนี้ก็ใส่มาสองสองชิ้นหน่วยหนึ่งใส่มาหน่วยเดียวพาเครื่องแข็งโคโลอยู่บักเขือเทศอืม แค่นี้เด้อจะต่อยย่างปลาอยู่ กินกับแล้วก็มีส้มตำติ้วหนึ่งมีอย่างก็ อันขนมจีนติ้วหนึ่งแล้วก็อย่างก็ หมูยอเออแค่นี้เด้อสวัสดีค่ะคลิปมันสิยาวเนาะ เว้าให้ฟังเว้าให้ฟังจ้ะ เออต้องมายั่วเองจ้ะสวัสดีจ้ะ